โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนวงแหวนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เออ นี่ทั้งหมดเก้าวงแหวนเรียบร้อย จริงๆเรา rebirth ต่อได้ แต่ว่าไม่เอาแล้วผมลองประมาณนี้ดูดิว่าจะสู้ได้ไหม แล้วก็อัปเกรดดาบนะ เป็นอีกเพิ่มหนึ่งขั้นจากที่สี่เป็นสี่ห้านะ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า ส่วนไอ้ฟังก์ชันวงแหวนนะ ถือว่าดีมากเลยนะ โคตรดีเลย เนี่ยผมปรับเป็นอย่างนี้เลย ทำให้สองวงสุดท้ายเนี่ยคือเด่นไปเลยนะ เพราะโคตรดีอ่ะ เออ แล้วก็ปรับความไว คือมีแต่คนถามนะ ว่าเอ้ยทำยังไงทำยังไงนะครับ เออ แต่จริงๆมันก็ถือว่าใช้เวลาทำยากอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ มันแค่รีครบห้าสิบครั้งมันก็ใช้ได้แหละ ซึ่งเอาจริงแป๊บเดียวก็ได้แหละ ถ้าแบบตั้งใจจริงอะนะ โอเค วันนี้เราก็จะมาสู้กับบอสตัว R นี่นะ ตัว R เนี่ย ดูดิว่าจะไหวหรือเปล่านะคนเดียว จริงผมอยากทำปีกด้วยนะ ปีกผมอะมันจะบวกสามแล้ว ซึ่งลงอีกสองครั้งก็ได้แหละ แต่เดี๋ยวผมมาลองดูก่อนนะว่าว่าจะไหวหรือเปล่า สิบห้าทีอะดูดิ จะไหวไหม โอเคไปเลยเลยผมกล้าพูดเลยนะ ถือว่าสู้ยากมากนะ เหมือนบอสเวลสิบดันด่านสุดท้ายนะครับ สองตัวรวมกันนะ นี่น่ามี damage เพื่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยด้วยเนี่ยดูดิจะไหวปะเนี่ยถ้าเขาปล่อยหลุมดำอะผมทำอะไรไม่ได้นะ ไอ้ดำๆอะผมไม่รู้เหมือนกันนะ หรือเขาจะไม่โจมตีวะ ใช่ไหม เขาเขาไม่โจมตีหรือเปล่าถ้าเกาะแตก เดี๋ยวดูก่อน โอเค โจมตีนะ เอาจริง skill ห้าจริงผมไม่ค่อยอยากใช้หรอกแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันหลบ passive ได้นะ เวลาเขาลอยอะ เขาจะหลบการโจมตีได้ อุ้ย นี่ครับ เขามี skill อันนี้ด้วย คือห้ามเข้าไปใกล้นะ ไม่งั้นตายแน่ครับ อ่า ปล่อย skill สองไป ห้ามโดน skill เด็ดขาดเลยนะ ถ้าคือตายแล้วเนี่ย ผมอยากรู้เหมือนกันถ้าผมชนะเขาได้ ผมจะได้อะไร อุ้ยเดี๋ยววงแหวน สีรุ้ง เฮ้ย ผมผมรู้แล้วว่ามันจะได้อะไร มันได้วงแหวนสีรุ้งนะครับ แล้วรอดูดิว่าอาวุธ เอ้ย ไม่รู้ว่าได้อาวุธอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราดูก่อน คือปกติถ้าไปตีปีกมันจะได้ปีกนะ กับวงแหวน อันนี้เป็นวงแหวนสีรุ้งนะครับ ดูดิว่าเวลเท่าไหร่ ไปดูเลย จริงคนที่รีอินไปแบบเจ็ดสิบแปดสิบคือน่าจะตีสบายเลยนะ ผมรีแค่ห้าสิบอะคือแบบถือว่าลำบากอยู่นะเพราะว่าดาบเราก็ยังไม่โหดด้วยดาบเวลเวลสี่สิบห้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบ ห้าเนี่ยผมโดน skill ทีเดียวผมตายเลยนะคือแรงมาก เลยสิบสองนาทีวะ ไปวะผมโดนตีทีเดียวผมตายเลยเนี่ย โอ้โห แล้ววิ่งไวด้วยนะเป็นบอสที่วิ่งไวมาก damage ผมห้าหมื่นหนึ่งคิดดูแล้วกัน สองทีหนึ่งแสนนะครับไม่ใช่น้อยๆนะเอาจริงโอ้ยโดนป่าวะ โอ้ยเกือบโดน ต้องรอดู skill หลุมดำดีๆเลยอะไม่งั้นผมตายแน่ เราดูวงดีๆนะครับ อย่าเข้าไปใกล้เลย ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว เอาจริงก็ ไม่ถึงกับว่าสู้ยากขนาดนั้นครับ เราแค่อย่าไปโดน skill เขาก็พอเนี่ย skill เนี้ยห้ามโดนเด็ดขาด คือแม่งแรงมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยด้วยอันนี้เขาด้วยห้ามโดนครับแต่เราปล่อย skill สองไปก็ได้ไม่ก็ skill ที่สี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเขามีโล่เหรอวะอ๋อแสดงว่าทุกครึ่งหลอดก็จะมีโล่ใหม่เกมไม่เป็นไรแค่ แปด เอ็ม ครับถือว่าได้อยู่ แต่ผมโดนตีทีเดียวผมตายเนี่ยถ้าโล่เขาพังเขาจะอยู่เฉยด้วยนะเราถือว่าตีฟรีได้เลย โอเคโล่แตกผมยืนตีฟรีเอ้ยไม่ได้ได้ป่าวะ ยืนตีฟรีได้ป่าวะได้ เรายืนตีฟรีได้นะครับ แต่ว่าต้องต้องระวังนิดนึงไม่รู้ว่าจะยืนตีฟรีได้นานแค่ไหน โอเคเราถอยดีกว่าเดี๋ยวตายนะไม่คุ้มเรามาได้ครึ่งทางแล้ว อุ้ย โอ้ผมพลาดว่ะคือแม่งเผลอไปไอ้นั่นอ่ะคือเขากำลังยืนใช้ skill อะไรวะไอ้หมอกดำเว้ยผมดันไป ยืนตีเขาไงผมนึกว่าเขาแบบยืนเฉยๆเว้ยโอ้โหโคตรพลาดโอเค ผมรู้แล้วคือเราจะได้วงแหวนแน่นอนหนึ่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวงแหวนไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นวงแหวนสีรุ้งอะ ดังนั้นผมจะทำการ rebirth ทิ้งไปก่อนครับเพื่อความชัวร์ อ่ะ มาดูกันเลยเดี๋ยวไปเวลให้ร้อยหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ มันต้องมีคนถามแน่นอนว่าได้มาจากไหนนะครับคอยดูนะมาดูเลยแหละ โอเคเรียบร้อย จริงถือว่าไวนะเพราะว่า damage ผมเยอะมาก ก็ไม่ถือว่าเยอะมากหรอกครับ ดูนะครับ rebirth สองพันหกร้อยครั้ง คุณก็คิดดูแล้วกันนะว่า damage เขาจะโหดแค่ไหนไปดูปีกดีกว่า นี่นะครับเราต้องเอาบวกศูนย์ บวกกันกับบวกศูนย์ให้กลายเป็นบวกหนึ่งทั้งสองอันแล้วก็เอาบวกหนึ่งกับบวกหนึ่งมาบวกนะ จากนั้นผมใส่บวกสองอยู่ไปแล้วก็บวกสองให้บวกบวกกันนะ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม มามาดูกันว่า damage ที่หายไป แปดพัน นะมันจะกลับคืนมาได้หรือเปล่า กับปีกนะครับที่ผมอัปเกรดโอเคลุย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมขอ reset ตัวใหม่ เพราะว่าเลือดเราไม่เต็มเมื่อกี้ โอ้ยโดนตีฟรี อันดับแรกนะครับเอาโล่ให้แตก พอโล่แตกเราจะมีเวลาอยู่ประมาณสักสิบวิมั้งครับ ให้เราได้ตีฟรีนะ โห damage เพิ่มมาประมาณ สองพัน นะครับ โอเคตีฟรีนะตีเลยแล้วก็ skill ไปด้วย โอเคพอพอพอ ระวัง skill หมอกดำก็พอนะครับนี่มาแล้ว พอเขาใช้หมอกดำใช่ไหมเราก็ใช้ skill สองไหมก็ skill สี่อัดไปเลยครับ ปึ๊บมันจะโดนอุ้ยหกหมื่นสี่เลยเหรอ เดี๋ยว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  เฮ้ยทำไม damage ผมเพิ่มเป็นห้าหมื่นหนึ่งแล้ววะ เมื่อตอนแรก damage สี่หมื่นห้า ก็งงเลย แต่ผมใช้ skill ที่สี่นะครับ damage เพิ่มเป็นหกหมื่นนะเมื่อกี้ ตกใจเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองใหม่นะครับแต่ตอนนี้ damage เราห้าหมื่นหนึ่งงงเลยทำไม damage เพิ่มปะ เฮ้ย เกือบมาเราใช้ skill ที่สี่ เท่าไหร่หกหมื่นสี่จริงๆด้วย อุ้ย Damage skill ที่สี่เรา damage แรงมากนะครับ หกหมื่นสี่นะ คือเพิ่มมาเท่าไหร่หมื่นสองเลยนะหมื่นสามเลยหมื่นสองหมื่นสามเลยทำไมวะ คือปกติผมไม่ไม่สนใจเลยนะไอ้ skill ที่สี่อะคือมันใช้โดนยากมากนะ แต่คือแม่งแรงมาก แต่คือตอนนี้เราโดนทีเดียวตายนะครับ ต้องระวังเลย มามาได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเขาจะใช้ skill แล้ว skill บอลเมื่อกี้ก็อันตรายนะเอาจริง โอ้ ห้าหมื่นหก damage ผมเพิ่มมันเนี่ยกลายเป็นสี่หมื่นห้าว่ะเมื่อกี้ เอากลายเป็นสี่หมื่นห้า อ๋อหรือว่าถ้ามันโดนโล่มันจะเบาลง พอเป็นพอมันโดนเนื้อหนังมันจะแรงขึ้นหรือเปล่าผมว่านะเดี๋ยวเราดูนะครับถ้าโล่แตกแล้วมันจะเป็นยังไง แตกเรียบร้อย โอเค แสดงว่า damage จริงๆผมอ่ะมันก็คือห้าหมื่นหนึ่ง damage จริงๆนะครับ แต่ว่าที่ damage ลดลงเพราะว่าเขาใช้เกราะนะ เกราะมันทำให้ damage เบาลงนะครับแล้วก็ skill ที่สี่ไป ถือว่าได้ใช้เกิดประโยชน์แล้ว skill ที่สี่ อุ้ยอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย skill ห้าเราหลบ passive ได้นะแต่ว่า skill สายฟ้าที่ฟาดใส่อ่ะน่าน่าจะหลบไม่ได้ ต้องระวังนะตอนนี้โดนทีเดียวตายไง เรามาได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละอีกนิดเดียว คือถ้าเราวนอย่างเงี้ย skill อื่นไม่โดนอยู่แล้วมันจะมีแค่ skill หมอกดำเท่านั้นนะที่จะโดน ดังนั้นระวังแค่หมอกดำ ถ้าผมโดดวงแหวนไว้นะ damage ผมจะประมาณสักห้าหมื่นสามคือมันจะไวกว่านี้ โอเคมาแล้ว แต่ skill ที่สี่แสดงว่าเป็น skill ที่แรงที่สุดนะครับแต่ว่าเรายังไม่เคยลอง skill สามนะ ไม่รู้ skill สามแม่งจะแรงหรือเปล่านะ แต่คือมัน skill โง่อะ skill สามอะ จะถึงจุดจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วนิดเดียว ได้แล้ว เขาอาจจะกางโล่อีกรอบหนึ่งนะ หรือไม่กางเราไม่รู้เหมือนกัน แต่กางมาก็ไม่มีผลหรอกกางมา แต่เขาได้เลือดฟรีไงประเด็นนะ อ่ะกลางโลกจริงด้วย แล้วเมนเราจะหายไปเลยหกพันโอ้ยเกือบเกือบ อุ้ยโอ้ผมว่าแล้ว คือเราไปประมาทไงเนี่ยคือเราไปประมาทเว้ยตอนแบบเขาอยู่เฉยๆไงผมว่าแล้วเฮียต้องพลาดโอ้แม่งจะผ่านอยู่แล้ว เอาไหม โอ้โหพอไปโดนอีก skill ห้าก็หลบไม่ได้นะเนี่ยไม่เป็นไรถือว่าดีอยู่เกือบครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเขาจะกางโล่อีกรอบหนึ่งครับ รอบสุดท้ายของเขาละแต่ไม่รู้ว่า แบบ เขาก็จะตายแล้วเขาจะแบบใช้ skill หรือเปล่านะต้องเรามารอดูกัน คือแบบ skill รอบตัวอย่างเงี้ยเออ ต้องมารอดูนะครับ เพื่อแบบเกมแบบต้องการแบบยังไงอะแบบห้ามโดนโจมตีเลยอะไรประมาณนั้นนะ มาเดี๋ยวเขาจะกางโลกแล้ว เราต้องสังเกตดีๆครับ หรือว่าไม่กลางเราวะ หรือผมนับผิดวะปกติเขาต้องกางสามครั้งใช่ปะครั้งแรก เราก็ตรงกลาง นี่หรือเขากางเอาแล้ววะหรือผมจำไม่ได้วะ ช่างมันเถอะแต่ว่า เอาเป็นว่าเราชนะครับ บอกแค่นี้แหละว่าโอ้โหเกือบ นี่แหละคือถ้าผมพลาดเมื่อกี้นี้เรียบร้อยเลยนะ เพราะนี่เห็นไหมเขาเขาต้องการทั้งหมดสามครั้งนะโลก หรือเป็นเวลาวะ หรือเขากางเป็นเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ทั้งหมดประมาณสามครั้งนะครับหรือถ้านานกว่านี้อาจจะสี่หรือห้าครั้งไม่รู้ โอเค ต้องรอดูได้ว่าถ้าโลแต่เขาจะหยุดไง โอเคเขาหยุดนะครับ แต่เพื่อความชัวร์นะเราก็ อย่าไปใกล้แล้วกันครับ โอเคเรียบร้อย ผมได้วงแหวนสีลงมา อ๋อได้ครั้งเดียวด้วย เหมือนจะได้แค่ครั้งเดียวครับวงแหวนสีรุ้งใช่ปะ ไม่รู้ว่าเป็น skin หรือเปล่า โอเคเหมือนจะเป็น skin หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ใช่ skin นะครับ ผมว่าน่าจะตัวนี้ปุ๊บแล้วเราสามารถ มีวงแหวนตัวนี้ได้วะนี่ไงผมว่าละ <laughs> ผมว่านี่ไงผมว่าเขาทำเอาไว้เพื่อ ให้แม่งเด่นเว้ย ผมพูดจริงๆเลยเนี่ยเขามีไว้เพื่อ ให้วงแหวนสีรุ้งเด่นเว้ย ผมกล้าพูดเลย เอาความเร็วลดนะ สักสาม เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้เด็กมาดูเว้ย เดี๋ยวเปลี่ยนเด็กมาดูหน่อย ฟับ อ่า speed ศูนย์ไว้ไม่ได้ต้องหนึ่ง เด็กงงเอ้ยนี่ทำได้ไงเนี่ย เป็นไงมาดูครับมาดู มาดูเลยเด็กน้อย โคตรเท่คือมันเอาทุกวงมารวมเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสีขาวเหมือนจะไม่มีเปล่าวะ อ๋อเขาเอาวงแหวนเฮ้ยไม่ใช่ โอ้แต่แม่งโคตรเท่เท่มาก โหแล้วตอนรวมมาคือแบบโคตรเท่ ดูดูตอนรวมนะแม่โอ้โหโคตรเท่ เท่จัด ลงอีกได้ปะอ่าลงอีกไม่ได้ คือได้แค่วงเดียวนะถ้าจะลงอีกต้องเติม สองเก้าเก้า โหแต่แม่งโคตรเท่ เท่จัดจัดเดี๋ยวไปดูวงแหวนบนสุดท้ายก่อน โชว์ให้คนอื่นดูเลย โคตรเท่ มันต้องมีคนถามแหละได้มาจากไหนอะ ตลอดแหละครับบางทีคือบางทีผมลงคลิปไปนะแต่ก็แบบเออ ก็ถามคือไม่ไม่ไม่เข้าไปดูสักหน่อยเลยอุตส่าห์ทำให้ดูอะ จริงคอมันไม่ดีเลยนะคอนอะ ไม่แนะนำให้เล่นเลย อ่อนมาก เอาไว้ให้ฟาร์มก็พอค้อนคือค้อนอะคือแบบ คุณต้องแบบ รีอินเยอะมากอะคุณถึงจะโหดนะครับถ้าแบบมาใช้อย่างเงี้ยคือกระจอกมากค้อน โอ้ damage โอ้ damage ผม สี่หมื่นห้าเองนี่ว่าโคตรเบา เราดูนะครับ damage สี่หมื่นห้าถ้าผมดูวงแหวนปุ๊บแม่ง ดูดิจะเท่าไหร่ ปั๊บโคตรเท่เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เอาจริงเราวงแหวนสุดท้ายอะ ยังไงอะคือ สีลุงไม่ควรเป็นวงแหวนสุดท้ายนะ เพราะว่า ยังไงดีอะคือเราต้องรีอินตลอดอะมันก็เลยไม่ค่อยเหมาะ แต่แม่งเท่จัดเดี๋ยวผมเอาอย่างนี้ดีกว่า ให้แม่งอยู่ สองแล้วกันไป เฮ้ย มันเรียงอย่างเงี้ยวะเนี่ย ว่าหายพวกนี้น่าจะต้องปรับใหม่ อันนี้ศูนย์ถูกไหมอันนี้ ถ้าเป็นหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาตรงนี้หน่อยหนึ่ง มันจะทับกันนะดิถ้าอันนี้เป็นสอง เนี่ยแบบมันทับกันไป ก็น่าจะโอเคแล้วแหละประมาณนี้แหละอืม โอเคเซฟ ก็ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับเกม Soul Land Blox สำหรับการไปล่าบอส ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้นะเป็นวงแหวนสีรุ้งครับ นี่ ปรับถ้าเราอยากได้อีกนะครับเป็นอีกสองวงก็ต้องเติมนะครับ ต้องเติมเป็นคัมภีร์นี้ อ่า คัมภีร์นี้นะครับ เราก็ได้แค่ วงแหวนสีรุ้งเฉยๆนะครับ ซึ่งวงแหวนสีรุ้งเนี่ย ไม่ได้บวกอะไรนะครับ มันเป็นแค่ skin ของตัววงแหวนตรงนี้ อ่า เท่านี้เลย ไม่ได้มีอะไรมาก มันเอาไว้ให้เท่สวยงามนะครับ อืม ซึ่งเท่จริงไหมก็ก็เท่อะเออ มันมันก็เท่ดีนะครับ และยิ่งปรับเป็นแบบนี้ด้วยนะ คือแม่งโคตรเท่ เพิ่มความเท่เข้าไปอีกล้านเท่าครับ ดูดิ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย